จ๊ะนงผณีเตรียมกลับไปใช้ชีวิตที่อ่างทองลั่นผู้พักก่อนเพราะเหตุนี้ เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวลูกทุ่งเสียงดีมากความสามารถอย่างจ๊ะนงผณีมหาดไทย โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นผลงานเพลงของเธอโด่งดังมากมาย กลายเป็นเพลงฮิตติดหูแถมมีความเซ็กซี่ในเรื่องของชุดและท่าเต้นแซ่บๆที่พากัน cover กันจำนวนมากล่าสุดสาวจ๊ะได้โพสต์เฟซบุ๊กถึง plan ชีวิตตัวเองต่อจากนี้ โดยเผยภาพบรรยากาศบ้านแสนอบอุ่นและธรรมชาติสุดๆที่จังหวัดอ่างทอง พร้อมบอกว่าจะกลับไปอยู่อ่างทองแล้วนะ อยู่แบบนี้เลย อยู่คนเดียวสบายใจ พร้อมบอกอีกว่า บางทีก็อยากจะบอกกับแม่ตรงๆว่าอยู่เมืองหลวงมันไม่สบายเลยแม่ ชีวิตต้องอยู่กับคำว่าแข่งขัน ชีวิตต้องอยู่กับคำว่าแสดงเหนื่อยจัง อยากอยู่แบบคนบ้านเรา เอื้อเฟื้อกัน แบ่งปันกัน ไม่ต้องมาคอยแทงข้างหลังกัน แค่นั้นแหละสุขแล้ว เมืองหลวงมีแต่คำว่าผลประโยชน์ ทุกวันนี้ที่ทุกข์เพราะคำว่ามีแล้วไม่รู้จักพอ ถ้าเรารู้จักพอ รู้จักตัวเราเอง จริงๆ ว่าเราสุขที่จะอยู่แบบไหน นั่นละความสุข งานนี้แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชวนใช้ชีวิตสบายๆ แบบชาวไร่ชาวนา นอกจากนี้ก็พบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งถามว่าอยู่คนเดียวจริงๆหรือแม่ จะตอบว่ามีพ่อแม่อีก ผู้พักก่อน ผู้เขาชอบชีวิตคนกรุงคนละแนวกัน